โบตันนั้นไม่รู้ว่าป๋ากับเปรียวต้องการจะปกปิดเลยพยักหน้าพลางถามโพล่งออกมายังไม่เกรงใจเพราะเห็นหน้าก็ไม่ค่อยถูกชะตากันเสียแล้ว คุณมาหาเขาทำไมหาทางให้เขาแพ้ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องหาทางหรอกคุณถึงยังไงในเปรียวก็แพ้วันยังค่ำอยู่แล้วแล้วคุณมาทำไมก็อยากมาบอกเอาบุญไม่ควรเล่นในเปรียวมากจะเสียเงินเปล่านุชนาถพูดไปหัวเราะไปคิดจะยั่วหมวยลูกทุ่งเล่นไม่ต้องห่วงหรอกไม่ใช่เงินของคุณฉันก็ไม่ได้อยากได้เงินคนโง่ที่หลงเชื่อในเปรียวที่มากระล่อนหลอกลวงเตี่ยคุณนะช่างเตี่ยฉันพวกฉันยอมโง่แต่ถ้าคุณพนันกับฉันอีกก็ยังได้นะอย่าเลยนะคุณโบตันในเปรียวไม่มีทางชนะนักมวยฉันหรอกเพราะเขาเพิ่งเป็นมวยอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็เป็นคู่ซ้อมให้นักมวยฉันมาก่อนข้อสำคัญที่สุดในเปรียวกับปักศิลเขาเป็นเพื่อนกันในเปรียวต้องยอมแพ้ปักศิลแน่เพื่ออะไรก็ได้เสียกินด้วยกันนะสิฉันไม่เชื่อพี่เปรียวจะเป็นคนอย่างนั้นหรอก <laughs> นี่เลยนะเขาว่าความรักทำให้คนตาบอดในเปรียวนี่เสน่ห์แรงจริงๆใช่คุณถึงรักเขาใช่ไหมล่ะรัก ถ้ารักฉันจะเฉดหัวเขาจากบ้านฉันทำไมฉันอุตส่าห์มาเตือนไม่เชื่อก็ตามใจเถอะว่าแต่จะถือหางในเปรียวอีกไหมล่ะอยากเสียมากๆฉันจะสงเคราะห์ให้ก็ได้เท่าไหร่อีกหมื่นหนึ่งกระจอกงั้นต่อมามวยของฉันเป็นมวยรองฉันจะลองเล่นเสมอกันก็ดีแล้วนี่เพียงแกล้งโง่เท่านั้นเสมอฉันไม่เล่นคุณเป็นคนฉลาดกว่าฉันอย่าเปรียบกันดีกว่านะคณะนักมวยของฉันจะแพ้หรือชนะต้องเจอกันอีกครั้งที่กรุงเทพถ้าพี่เปรียวชนะคราวนี้คราวหน้าฉันต่อห้าหนึ่งเลย แทนที่โบตันจะโกรธกลับพูดยิ้มยิ้มเล่นเอานุชนาถเดือดพล่านเจ็บใจที่มีเงินมาน้อยพยายามระงับความโกรธที่ถูกอีมวยพูดเหมือนดูถูกเลยถามกลับเรียบๆคุณจะเล่นสักเท่าไหร่เสมอไม่เล่นแล้วสองหนึ่งเอ้าคิดกันง่ายๆดีเราลองขอไว้สักสองแสนเป็นไงคุณ หันมาหารือแฟนท่าทางเอาจริงแต่คุณก็ไม่กล้าให้เสี่ยงพึมพำเราเด็กๆอย่าเล่นกันมากเลยคุณแกต่อสองหนึ่งลองไว้สองหมื่นก็แล้วกัน นุชนาถรีบยื่นมือมาให้โบตันจับทันทีเพราะแค่สี่หมื่นยังพอมีเงินถ้าเสียโบตันก็จับพลางถามยิ้มยิ้มจ่ายเดี๋ยวนี้เลยหรือไงเอาไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกันฉันเอาเงินสดติดตัวมาไม่ถึงเอาของฉันไปให้อุ่นกระเป๋าก่อนก็ได้เอาไหมทำท่าจะเปิดกระเป๋าทั้งที่มีเงินไม่ถึงสองหมื่นแต่ลูกสาวเถ้าแก่หัวก็ลวดลายใช่ย่อยเหมือนกัน คุณเอาเก็บไว้ก่อนเถอะถึงยังไงมันต้องเป็นของฉันอยู่แล้วถ้าไม่มีการเบี้ยวเราเจอกันที่สนามพรุ่งนี้นุชนาถพูดเท่านั้นก็เดินทิ้งท้ายฉับๆกลับไปโบตันมองตามหลังแล้วพูดเสียงขุ่นหมั่นไส้จะสักเท่าไหร่เชียวมาดูถูกเขาหวังดีตันหาว่าเขาดูถูกคุณพูดหัวเราะหัวเราะไม่ดูถูกเหรอมันหาว่าเราโง่นะพวกเราอาจโง่จริงๆก็ได้ใครๆเขาพูดเป็นเสียงเดียวว่าป๋าเราบ้าที่หารสู้กับเขาทั้งที่ไม่มีนักมวยไปขุดเอานักมวยที่ไหนมาก็ไม่รู้สิบหนึ่งยังไม่มีใครกล้าลองฉันกล้านึกว่าซื้อค่าโง่ก็แล้วกันใครต่อฉันให้ป๋าลองหมดจะเจ๊งคราวนี้ก็ช่างพี่เปรียวชนะก็รวยอื้อซ่าไหนๆก็หลวมตัวแล้วนี่ต้องยอม คิดได้อย่างนี้ผมก็โล่งอกไปทีผมไม่สบายใจเลยรู้ไหมกลัวโบตันจะโกรธไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวเอาอะไรขว้างหน้าเขาให้พูดอย่างนี้คิดไปอย่างโน้นกินแล้วไปพักผ่อนพรุ่งนี้จะถูกคู่ต่อสู้ตะบันเอาแหลกฉันขี้เกียจรักษาพยาบาลดูถูกก็ยังดีกว่าดูผิดนะแบบเนี้ยเดี๋ยวผมน็อกคู่ต่อสู้ยกหนึ่งให้ได้เลยประคองตัวให้ครบยกก็นับว่าเก่งแล้วอย่าคุยดีกว่าถ้าตันมองผมตาหวานแบบเนี้ยผมแพ้แน่เขาค้อนจะกินต่อหรือไม่กินผมอิ่มแล้วขึ้นไปคุยบนห้องดีกว่าแม่คงกลับไปแล้วป๋ากว่าจะกลับก็ดึกมีเพื่อนชวนเลี้ยงด้วยบ้านะสิโบตันหน้าแดงด้วยเลือดสาวรีบจ่ายเงินแล้วขึ้นไปพักกับแม่นายคูณเลยไปคุยกับเปลียวมีอะไรก็เล่าให้ฟังหมดครูผลชักหนักใจอดเตือนลูกศิษย์ไม่ได้ เท่าแก่ว่าคงเล่นหนักแน่เว้ยขนาดลูกสาวยังสู้เราต้องเอาชนะเจ้าปากให้ได้นะไอ้หนูผมก็สู้จนสุดฝีมือเลยครับครูแพ้ชนะไปอีกเรื่องหนึ่งผมไม่อยากให้เขาเล่นผมมากมายนักหรอกประตูแพ้มันมีพี่เปลียวไม่ต้องคิดมากป๋ากับโบตันไม่ได้คำนึงเรื่องเงินเท่าไหร่หรอกเพราะรู้ว่านักมวยเราทุกคนเป็นรองเขาอยู่แล้วเอาละครับผมไปดูพี่ศรีมากับพวกนั้นหน่อยเออพี่ไปด้วยครูไปช่วยแนะนำพวกนั้นหน่อยสิครับเวลามันน้อยเสียละแนะนำคงไม่ได้ผลหรอกว่าอย่างน้อยเป็นกำลังใจก็ยังดีครับแล้วพวกนี้อาจสมัครไปอยู่กับเราวันหน้าด้วยเอาไปงั้นไปครูผลตกลงทันทีแกช่วยแนะทางให้นักมวยทุกคนทำให้พวกนั้นเกิดกำลังใจขึ้นอีกมากมีธนูหัดคนเดียวที่ออกจะเชื่อฝีมือตัวเองอยู่มากไม่ค่อยสนใจฟังคำแนะนำครูผลนักเพราะชักไม่พอใจที่เท่าแก่เอาใจเปรียวเกินไปให้อยู่ห้องพิเศษแอร์เย็นเฉียบเขากับนักมวยคนอื่นๆอยู่ห้องธรรมดาแต่หมอก็เฉยๆคงไม่ศรัทธาในรูปร่างครูผลด้วยเพราะแกเป็นคนเล็กๆผอมเกร็งไม่น่าเป็นครูมวย ครูผลคงจะรู้จึงไม่แนะนำอะไรมากนักแต่กระซิบบอกเปรียวเมื่อกลับที่ห้องพักว่า สงสัยจะแพ้เขากล่าวรูดว่าไอ้หนู เปลียวไม่ออกความเห็นอะไรแต่เขาก็ตั้งใจมั่นว่าต้องเอาชนะปักสินให้ได้ไม่ใช่เพื่อเท่าแก่หัวแต่เพื่อคำหยาดเมียรักที่ต้องมาตายเพราะเขาคนเดียว ปักสินเมื่อรู้ว่าคู่ต่อสู้ของเขาคือเปลียวก็รู้สึกหนักใจเหมือนกันใช่จะกลัวฝีมือเปลียวเรื่องฝีมือนักมวยชั้นนี้แล้วไม่กลัวกันที่หนักใจเพราะไม่อยากสู้กันเองเท่านั้น ปักต้องสู้เพื่อเอาชนะนะแล้วนุชจะไม่ลืมน้ำใจปักเลยเสียงกระซิบจากลูกสาวคนสวยของหัวหน้าคณะประกอบกับสายตาที่มองหน้าเขายังมีความหมายนั่นสิทำให้ปักสินต้องตัดความเป็นเพื่อนกับเปลียวบนเวทีครับผมจะทำหน้าที่ผมให้ดีที่สุดเขารับปากเสียงหนักแน่นถ้าพลาดท่าแพ้เขาคุณพ่อกับนุชต้องหมดตัวคราวนี้แน่ เล่นเอาไว้มากเหรอครับค่ะเฉพาะนุชเองก็สามสี่หมื่นแล้วคุณพ่อสงสัยเป็นล้านเฉพาะถือหางปักคนเดียวก็ครึ่งล้านเข้าไปแล้วถ้าเสียเงินที่เรามีอยู่เองไม่เท่าไหร่หรอกเพราะการพนันมันก็มีได้มีเสียเป็นธรรมดาแต่คุณพ่อยืมเงินเขามาเล่นนี่สินุชหนักใจทำใจให้สบายเถอะครับถึงยังไงผมต้องเอาชนะให้ได้เพราะมันหมายถึงอนาคตผมด้วยแชมป์ภาคใช่ไหมคะเพื่อคุณนุชด้วยครับ นุชนาถเขย่งปลายเท้าหอมแก้มเขาพอจะถูกกอดก็พลิ้วตัวออกห่างพลางพูดหัวเราะหัวเราะก่อนออกจากห้องพักเขาไป ยังไม่ถึงเวลาค่ะเอาชนะมาให้ได้ก่อนแล้วนุชจะให้รางวัล อย่างนี้แล้วความเป็นเพื่อนจะเหลืออะไร และจากการเปิดเผยให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ของลูกสาวนั้นทำให้เฒ่าแก่หัวต้องบอกความจริงกับทางสนามเช้าวันรุ่งขึ้นทางสนามจึงโหมโฆษณามวยคู่เอกอย่างคึกคักทำให้ผู้คนตื่นตัวที่จะดูมวยกันมากขึ้นดังนั้นพอใกล้เวลาชกสนามมวยเวทีนครราชสีมาจึงเนืองแน่นไปด้วยผู้คน ผู้ใหญ่มั่นถึงกับเช่ารถพาลูกบ้านมาเชียร์กันเต็มคันรถเข้าไปจองที่นั่งตั้งแต่บ่ายโมงครูไม้ก็อุตส่าห์มาดูลูกศิษย์กับหลานชายชกด้วยจึงเจอเพื่อนเก่าเล่ายี่ห้อคือนายเพชรกับครูผลทั้งสองพากันเข้าไปนั่งที่ริงไซด์ฟรีนั่น ไอ้ไอ้เจ้าคูณมันชกคู่ไหนว่าผล ครูไม้ถามถึงหลานชายยังเป็นห่วง คู่แรกว่ะมันไม่เคยขึ้นเวทีมาก่อนเอามันไว้คู่แรกมันไม่ตื่นสนามแย่หรอวะ ช่วยไม่ได้เว้ยนักมวยใหม่ก็ต้องปล่อยให้มันตื่นสนามก่อนแล้วมันก็ชินไปเองแต่เจ้านี่คงสมัครใจชกมวยมากกว่ามั้งครูผลพูดหัวเราะหัวเราะไม่เข้าใจวะงั้นก็รู้ไว้เสียเลยเจ้าคูณมันจะไม่ยึดอาชีพมวยต่อไปแล้วเพราะดวงมันดีกำลังจะได้เป็นผู้จัดการของเฒ่าแก่หัวหัวหน้าคณะเว้ยฮะเป็นไปได้หรอวะเจ้าคูณมันไม่มีความรู้อะไรของพันนี้มันไม่ต้องเรียนมากหรอกนะทำไปทำไปมันก็ชำนาญเองใครเขาจะจ้างมันก็ลูกสาวเฒ่าแก่เขาจ้างมันแล้วนะสิอย่าพูดดังไปเฒ่าแก่เขานั่งอยู่ใกล้ๆไม่ต้องถามอะไรอีกกันบอกเสียเลยหลานชายนายมันเป็นลูกเขยเฒ่าแก่หัวแล้วเว้ยเปรี้ยวมันสนับสนุนเพราะไม่อยากให้น้องสาวกับน้องเขยนายซึ่งเสียลูกสาวไปแล้วลูกชายต้องไปอยู่ไกลอีกนู่นเจ้าคูณขึ้นเวทีแล้ว ครูไม้เลยไม่ถามอะไรอีกหันไปสนใจบักคูณหลานชายที่ขึ้นไปไหว้ครูบนเวทีคู่กับไอ้แรดดงซึ่งคู่ต่อสู้ของมันกราบท่ามวยเพียงสามครั้งแล้วกลับไปยืนที่มุมน้ำเงินแสดงให้รู้ว่าเป็นนักมวยประเภทไม่ชอบร่ายรำทำเพลงต้องการต่อสู้อย่างเดียวผิดกับเจ้าคูณที่หมอบอยู่นานแล้วลุกขึ้นร่ายรำทำเอาเฒ่าแก่หัวหัวเราะชอบใจคนดูพลอยขำที่ดูมันรำยังกะมวยจีนปีกองเลยทำเพลงให้มันรำให้สบายใจเสียเลยสร้างความขบขันให้แฟนมวยอย่างยิ่งบักคูณทำท่าจะรำไม่เลิกกรรมการบนเวทีต้องเตือนนั่นแหละมันถึงเลิกแล้วเข้ามุมให้พี่เลี้ยงถอดมงคลให้ก่อนระฆังยกแรกดังขึ้นไอ้แรดดงปลีเข้าทักทายด้วยแข้งทันทีคูณถอยหนีกลูดกลูดไอ้แรดดงสายอาจอาจเข้าประชิดเตะนำตามด้วยหมัดก่อนเข้ากอดคอได้ก็ซัดด้วยเข่าเล่นเอาเจ้าคูณเอ็นไปเอ็นมาพยายามพิงหาเชือกจับเชือกตีเข่าคู่ต่อสู้บางท่าทางเข่าก็ยกไม่ขึ้นจนกรรมการเข้ามาแยกแต่ไอ้แรดดงทะยานเข้าใส่อีกคูณก็ต่อยสวนเหมือนกันแต่น้ำหนักหมัดเบาเกินไปไม่ทำให้คู่ต่อสู้สะดุ้งสะเทือนอะไรแต่มันก็ประคองตัวจนหมดยกหนึ่ง เดินเซเข้าไปนั่งให้พี่เลี้ยงให้น้ำมันไม่ฟังเสียงพี่เลี้ยงสอนมวยคอยแต่หันไปมองหน้าโบตันสายตาละห้อยจะให้มันเอากำลังที่ไหนไปสู้กับเขาไหวเมื่อคืนนี้มันอ้อนออดชวนลูกสาวเฒ่าแก่นอนคุยแทบทั้งคืนตกลงกันไว้ว่าพอขึ้นยกหนึ่งประหมัดนิดหน่อยก็ให้โบตันโยนผ้ายอมแพ้แต่ไม่ยอดดวงใจไม่ยอมโยนนั่งหัวเราะอยู่ข้างๆป๋ากับแม่เพราะยังขำคนรักไม่หายที่อุตส่าห์รำมวยจีนเอาใจป๋า พอขึ้นยกสองเจ้าคูณปราดออกจากมุมไปให้คู่ต่อสู้ถลุงอีกตามเคยเฒ่าแก่หัวเห็นท่าไม่ไหวกลัวไม่มีคนช่วยงานเลยสั่งพี่เลี้ยงโยนผ้าขาวยอมแพ้ คู่สอง สาม นักมวยทั้งสองคณะขึ้นไปรำมนากันอย่างดุเดือดนักมวยลูกพิมายขาดความชำนาญเวทีแต่ก็สู้ด้วยหัวใจนักสู้ผลออกมาเมื่อชกกันครบห้ายกคือแพ้คะแนนแต่ชนะใจคนดู คู่สี่เป็นรองคู่เอกระหว่างแหลมสิงห์กับธนูหัดซึ่งคู่นี้ค่ายลูกพิมายหวังว่าต้องชนะเพราะธนูหัดผ่านเวทีมาพอสมควรแฟนมวยโคราชรู้จักดีได้เปรียบรูปร่างที่หนากว่าบึกบึนกว่าครูผลกระซิบสั่งให้พี่เลี้ยงไปบอกว่าให้ออมกำลังยกต้นไว้เอาไว้ถลุงคู่ต่อสู้ยกท้ายๆแต่ธนูหัดไม่เชื่อเริ่มยกหนึ่งก็ลุยเลยหมายพิชิตคู่ต่อสู้ให้ได้ในยกแรกแต่แหลมสิงห์ก็ฉลาดอาศัยความคล่องตัวกว่าคอยหลบหลีกชกแบบฉาบฉวยหลอกล่อให้ธนูหัดเสียกำลังพอยกหลังๆคู่ต่อสู้เขาชักหมดแรงเขาก็เลือกชกอย่างสบายแต่ก็ได้เลือดไปด้วยกันทั้งคู่คนดูมันนักมวยช้ำและยิ่งช้ำหนักเข้าไปอีกเมื่อธนูหัดแพ้คะแนนลงมาอีกเป็นคนที่สี่เท่าแก่หัวหน้าชักถอดสีเขาเหลือความหวังอยู่ที่คู่เอกระหว่างปักศิลกับคำหยาดอีกคู่เดียวถ้าคำหยาดแพ้เขาก็พังยับเยินไม่พังคนเดียวด้วยเพื่อนฝูงพลอยพังไปด้วยเสียเงินแล้วมีหวังถูกเพื่อนเหยียบกรามแน่แต่คนอย่างเท่าแก่หัวเป็นคนดื้อแบบดันทุรังทั้งๆที่รู้ว่านักมวยเขาต้องแพ้แบบกล่าวรูดแต่เมื่อเห็นช่องทางที่จะชนะอยู่คู่เดียวหรือคนเดียวคือเปลี่ยวเขาก็อยากจะเล่นให้มันจุใจเลยหันไปถามครูผลซึ่งรู้จักกันอยู่แล้วเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง ลูกศิษย์ครูคนนี้พอเล่นได้นะครับผมว่าเล่นได้แต่ควรลองเขาไว้อย่าหักโหมนักของพันนี้มันเอาแน่ไม่ได้หรอกเท่าแก่ครับ แล้วเท่าแก่ก็ลุกไปทางมุมน้ำเงินลูกสาวกับเมียเลยตามไปด้วยพอดีนายโอภาสกับครอบครัวและคุณนายแสงระวีถูกชุมพลซึ่งเนติวุฒิให้ไปคอยรับหน้าอยู่หน้าสนามพากันเข้ามาอัมพาเห็นที่นั่งข้างพ่อกับครูผลว่างเลยดึงแขนโอปอให้มานั่งแทนนายโอภาสจะตามลูกสาวมานั่งด้วยแต่คุณนายแสงไม่ยอมดึงไปทางมุมน้ำเงินเสีย ทำไมมากันช้านักล่ะนายเพชรถามลูกสาวเกือบจะไม่มาแล้วค่ะพ่อเพราะคุณโอไม่ยอมมาด้วยนอนเสียสายตะวันโด่งเลยเราด้วยเลยนะอัมโอปอพูดยิ้มยิ้มก็บอกแล้วว่าจะเฝ้าของให้ที่บังกะโลให้มากันเถอะแล้วจะให้เรามากับคนแก่คนเดียวได้ยังไงนายปานก็รับอาสาเฝ้าแล้วจะอยู่ทะเลาะกับนายปานหรือไงอิตาบ้านั้นชอบกระเซ้าไม่ด่าให้ก็บุญแล้วนี่ พอดีปักศิลออกจากห้องพักนักมวยมาขึ้นเวทีโดยมีเนติวุฒิกับชุมพลเป็นพี่เลี้ยงใครต่อใครห้อมล้อมกันมาข้างหน้าข้างหลังเป็นกลุ่มใหญ่เราจะขึ้นชิงแชมป์โลกคนดูก็ให้ความสนใจฮือฮาเพราะชื่อเสียงปักศิลกำลังดังแฟนมวยรู้จักดีปักศิลขึ้นเวทีคำหยาดคู่ต่อสู้ของเขาก็ออกจากห้องพักนักมวยตามติดมาโดยมีพี่เลี้ยงขนาบข้างเพียงสองคนเท่านั้นคือสีมากับเจ้าคูณเอ๊ะนั่นพี่เปลียวนี่อัมพาเห็นเข้าก็อุทานหน้าตื่นทำให้โอปอหันควับไปดูแล้วก็พูดหน้าตื่นอีกคนจริงด้วยนี่คุณเปลียวขึ้นชกด้วยเหรอครับครูผลครับเปลียวมันขึ้นมาเที่ยวกับสีมาเราถูกหัวหน้าคณะลูกพี่ไม้ขอให้ขึ้นชกเพราะเขาไม่มีใครมันเลยขึ้นครับพอดีเปลียวเข้ามาใกล้อัมพาเรียกเสียงแจ๋วพี่เปลียว เขาชะงักนิดหนึ่งแล้วหันมาชูมือให้เมื่ออัมพาตะโกนพร้อมกับลุกพรวดขึ้นยืนทางนี้พี่เปรียวโอปอต้องรีบฉุดแขนให้นางพลางพูดยิ้มยิ้มเอะอะไปได้อำอายเขาหน้าอายทำไมเกือบเสียท่าไม่ได้มาเชียร์พี่เปรียวแล้วไหมล่ะเอ้าก็เราไม่รู้นี่นาคุณเปรียวขึ้นชกไหนว่าไม่สนใจเรื่องหมัดมวย <laughs> โอปอหัวเราะหือแต่ไม่ตอบตามองไปที่เปรียวที่ลอดเชือกขึ้นเวทีพี่เลี้ยงช่วยทางเชือกให้คนดูไม่ได้ให้ความสนใจเขาเท่าไหร่หรืออาจจะให้แต่ไม่มีเสียงฮือฮาปรบมือต้อนรับเหมือนปักศิลนอกจากกลุ่มผู้ใหญ่มั่นกลุ่มเดียว โฆษกประจำสนามขึ้นประกาศประวัติย่อของปักศิลเป็นการแนะนำให้แฟนมวยรู้จักก่อนก็ได้รับการปรบมืออย่างกราวเกลียว สำหรับคำหยาดนักมวยมุมแดงจากคณะลูกพิมายเคยขึ้นเวทีมาครั้งเดียวในนามเพชรชลาวุธซึ่งชนะคะแนนวันเผด็จรองแชมป์ภาคอันดับหนึ่งคนก่อนที่ปักศิลชนะน็อกมาแล้วเช่นกันเมื่อสัปดาห์ก่อนและบัดนี้ผู้ชนะทั้งสองโคจรมาพบกันเราเชื่อว่าท่านผู้ชมจะได้ชมการชกอย่างสมใจและนี่คือคำหยาดลูกพิมาย มีเสียงปรบมือดังกราวเกลียวแต่ก็ไม่เท่าปักศิลถ้าจะเอาคะแนนจากเสียงปรบมือก็แพ้กันหลายช่วงตัวเปลียวโค้งให้ผู้ชมท่าทางเหนื่อยๆพี่เลี้ยงช่วยถอดเสื้อคลุมออกกรรมการบนเวทีเรียกนักมวยทั้งสองไปจับมือแนะนำกติกานิดหน่อยก่อนตบบ่าให้แยกเข้ามุม เสียงระฆังยกหนึ่งเริ่มขึ้นนักมวยทั้งสองปราดออกจากมุมเอานวมแตะกันเป็นเชิงทักทายนักมวยทั้งสองรูปร่างไล่เลี่ยกันเปลียวสูงกว่าช่วงแขนยาวกว่านิดหน่อยแต่ปักศิลหนากว่าน้ำหนักมากกว่าเปลียวหนึ่งปอนด์ซึ่งไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนัก ปักศิลส่งหมัดยับเข้ามาก่อนทักทายเปลียวส่ายหน้าหลบแล้วยับออกไปบ้างปักศิลหลบต่ำนิดหนึ่งแล้วสะอึกเข้าประชิดวงในต่อยท้องเปลียวอย่างจังเปลียวสปริงตัวออกห่างเหมือนกระเด็นออกตามแรงหมัดคนดูปรบมือให้ปักศิลเชียร์ให้ตามซ้ำเติมแต่ปักศิลไม่ตามเต้น footwork วนไปรอบตัวเปลียวหาจังหวะเข้าทำเปลียวหมุนตัวปล่อยให้ปักศิลยับเอาหลายหมัดนานๆเขาจะยับตอบสักหมัดหนึ่งยกนี้เป็นการลองเชิงกันมากกว่า ผลไม่ไปช่วยให้น้ำเปลียวมันเลยมีอะไรจะได้แนะนำมันนายเพชรกระซิบบอกเพื่อนยังห่วงเปลียวครูไม้ก็อดห่วงไม่ได้พูดขึ้นมาอีกคนขณะที่นักมวยพักระหว่างยก นั่นนะสิถ้าทางเปลียวมันเหมือนมีอะไรวิตกกังวลผลไปช่วยมันหน่อยก็ดีไม่ต้องหรอกเพื่อนไอ้สองคนนั่นมันก็ลูกศิษย์กันทั้งคู่แพ้ชนะมันอยู่ที่สมองกันเข้าไปข้างไหนก็ดูไม่ยุติธรรมปล่อยให้มันฟัดกันเองดีกว่า ลุงผลก็เป็นสิ่งอย่างนี้ยังทำใจดีอยู่อีกจนเขาไม่นับถือไล่ออกจากบ้านแล้วนะอัมพาอดแย่ไม่ได้ครูผลเลยหัวเราะคนอื่นเขาไม่นับถือลุงแต่เจ้าปากมันยังนับถือลุงนี่นะสิถึงมันไม่นับถือแต่ลุงก็ยังถือว่ามันเป็นลูกศิษย์อยู่ขอให้ลุงนั่งดูดีกว่านะ เสียงระฆังยกสองเริ่มขึ้นปักศิลปลาดเข้าหาเปลียวที่ออกไปยืนกลางเวทีท่าทางบอกให้รู้ว่ายกนี้เขาเอาจริงแล้วเพราะปักศิลเห็นเปลียวเหนื่อยๆยากน็อกเสียให้รู้แล้วรู้รอดไปชกกับเพื่อนที่ท่าทางไม่อยากชกด้วยมันทรมานใจปักศิลอัดเข้าที่ท้องก็ถูกข้อศอกที่เปลียวยกกันเอาไว้อีกปักศิลสวิงเข้าโกขูอีกหมัดหนึ่งจนเปลียวเซออกไปแล้วปักศิลก็ตามติดแต่เปลียวไม่ยอมปะทะด้วยเริ่มเต้น footwork ฉากทางซ้ายบ้างขวาบ้างก่อนแย็บสกัดเอาไว้ ปักสินพยายามต้อนเข้ามุมแต่เปลียวฉากออกกลางเวทีดูท่าเหมือนปักสินไล่ขยี้เอาข้างเดียวจนระฆังหมดยกสอง ราคาต่อรองชักเริ่มขยับตัวสูงเพราะไม่มีใครลองคำหยาดแล้วเริ่มยกสามปักสินลุยยังไม่ยอมให้เปลียวตั้งตัวติดทันทีแต่แล้วเขาก็ต้องชะงักเพราะเมื่อเข้าคุกวงในกันแล้วถูกเปลียวอัปคัดเข้าที่ท้องอย่างหนักหน่วงคนดูตามไม่ถึงไม่รู้หรอกแต่นักมวยด้วยกันรู้ว่าโดนเข้าหนักเพียงใดแต่ปักสินก็ชะงักนิดเดียวแล้วไล่ถลุงเปลียวต่อหมายจะเก็บให้ได้ตอนปลายยกเขาต้อนเปลียวเข้ามุมได้แล้วรัวหมัดอย่างไม่นับเรียกเสียงเชียร์จากคนดูได้อย่างกึกก้องเสียงระฆังหมดยกดังขึ้นคนดูที่เชียร์ปักสินคลางฮืออย่างเสียดายที่ระฆังช่วยคำหยาดเอาไว้ได้แต่คนดูอีกฝ่ายหนึ่งก็ถอนใจโล่งอกแทนคำหยาดที่ผ่านยกนี้ไปได้แล้วชักมีคนเห็นใจคำหยาดมากขึ้นซึ่งก็เป็นธรรมดาคนไทยเห็นฝ่ายไหนสู้ไม่ได้มักเกิดความสงสารมวยรองเท่าแก่หัวกับเมียและลูกสาวชักใจคอไม่ดีกลับมานั่งที่เก้าอี้ว่างข้างหลังครูผลก่อนเท่าแก่จะถามอีกจะไปไหวไหมครับครูถ้าทางเปลี่ยวมันจะแย่เอานะเล่นไว้เท่าไหร่แล้วล่ะเดิมพังหนึ่งแสงเสมอนอกสี่จับมือกังเมื่อวางเนี่ยแล้วตะกี้ไปลองเขาไว้อีกสองแสงก็ไม่น้อยเข้าต่อเท่าไหร่สามหนึ่งมีเงินเสียไม่ต้องกลัวเรื่องเงินผมไม่กลัวแต่อยากให้คุณเปรียวชนะถ้าแพ้ผมถูกเพื่อนกระทืบแหลกหน้าสนามแน่ทำไมล่ะก็ไปชวงเขาเร่งเอาไว้เยอะใจเย็นๆนะเท่าแก่เพิ่งสามยกเท่านั้นอีกตั้งเจ็ดยกผมฝากเล่นด้วยคนได้ไหมเราจะได้เป็นเพื่อนเท่าแก่เพื่อนเสียด้วยกันนะละอืมให้เขาต่อสักสี่ห้าหนึ่งเสียก่อนก็ได้นะเท่าไรผมมีเงินมานิดหน่อยเท่านั้นสักหมื่นหนึ่งสองหมื่นโว้ยผลกันเข้าหุ้นด้วยอีกหมื่นหนึ่งนายเพชรควักเงินครูไม้ก็ควักด้วยกันอีกหมื่นหนึ่งเว้ย เปรียวมองมาทางครูครูเห็นควักเงินกันเป็นปึกก็นึกว่าต้องชกบูชาครูเสียแล้วทั้งทั้งที่ใจไม่อยากเอาชนะปักสินเท่าไหร่เพราะนึกไม่ได้ว่าถ้าเอาชนะเพื่อนก็อาจเสียอนาคตได้ข่าวว่าจะขึ้นชกชิงแชมป์ภาคอยู่แล้วแต่เมื่อนึกอีกทีถ้ายอมแพ้จะทำให้คนอื่นพังอีกหลายคนปักสินยังมีโอกาสชกแก้มืออีกนะคราวนี้ขอล้มเขาผู้การนบเสียเถอะและต้องล้มให้แสบด้วย ยกสี่เปลวประคองตัวไม่ให้ถูกน็อกเท่านั้นแต่พอเข้ายกห้าปลายยกคนดูถึงกับลุกขึ้นฮือหาเมื่อเขาโดนปักสินต่อยเข้าปลายคางลงไปให้กรรมการนับถึงห้าแล้วลุกขึ้นมาพยักหน้าสู้ต่อจนกรรมการนับถึงแปดแล้วให้ชกต่อเปลวก็กันเชียงหนีจนระฆังหมดยกราคาต่อพุ่งพรวดขึ้นไปเพราะไม่มีใครลองเท่าแก่หัวให้ลูกสาวไปลองผู้การอนนบอีก สามหมื่น โบตันแถมอีกสองเป็นห้าในราคาห้าหนึ่งยอมล่มจมผู้การรับไม่อั้นเพราะมีธนาคารเคลื่อนที่คือคุณหญิงปรียามานั่งเป็นประกันคุณนายแสงขอเครดิตไว้สองล้านโดยเอาบ้านพักตากอากาศที่ชะอำเป็นประกันและเขียนเช็คให้ยึดเอาไว้ก่อนที่คุณปรียายอมตกลงง่ายๆเพราะรำคาญที่เพื่อนเซาซีแล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนไปพักตากอากาศใกล้กันในโอกาสต่อไปด้วยถ้านักมวยแพ้คุณโอภาสตาแหลมกระซิบบอกเมียว่าเปลียวนั้นกำลังดีมากขึ้นยกหกแล้วยังไม่มีท่าจะเหนื่อยเลยผิดกับปักสินที่บางครั้งถึงกับอ้าปากหายใจ ปักษิณเองก็ชักรู้ตัวว่าท่าไม่ดีแล้วเขาพยายามจะเก็บเปรียวมันตั้งแต่ยกสองยกสามแต่ก็เอาไม่อยู่พอปลายยกห้าเขาต่อยเปรียวลงไปนับทั้งๆที่ไม่หนักนักชักสงสัยว่าเพื่อนจะลวดลายเลยเดือดดาลพอขึ้นยกหกก็ทะยานเข้าใส่ด้วยอารมณ์โกรธเมื่อนึกว่าเพื่อนดูถูกฝีมือส่วนเปรียวก็ไม่ยอมเล่นวงในด้วยเหมือนเคยเขาเต้น footwork ออกเหมือนจะหนีแต่ก็ไม่หนีจริงพอคู่ต่อสู้เข้าใกล้เขาก็แยบแยบแล้วออกห่างพอปักษิณโมโหตามเข้าประชิดก็ถูกหมัดตรงเข้าที่กรามอย่างจังถึงกับถลาลงไปวัดพื้นเวทีคนดูเงียบกริบทั้งสนามกรรมการปลัดเข้านับได้ห้าปักษิณก็ลุกขึ้นมาพยักหน้าสู้ต่อกรรมการนับต่อถึงแปดก็บอกให้ชกพอดีระฆังหมดยก คะแนนชักกลับมาเสมอเสมอกันขึ้นมาแล้ววงการพนันเริ่มปั่นป่วนนักการพนันที่ต่อปักษิณห้าเอาหนึ่ง สิบเอาหนึ่งไม่กล้าจับมือคนรองบางคนชักหาทางออกเล่นรองเอาไว้บ้างแต่ก็สายไปเสียแล้วเพราะพอขึ้นยกเจ็ดเปลียวขยิกขยิกเข้าหาปักษิณยังปราดเปรียวสมชื่อเสียงเชียร์จากกลุ่มผู้ใหญ่มั่นซึ่งเงียบงันมาแต่ยกต้นๆก็ชักดังขึ้น
เปรี้ยวคำหยาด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 
เสียงเรียกชื่อฟังดูคล้ายเลียวนาดเลียวนาดแชมป์โลกสองตำแหน่งสองสถาบันแต่ปักษิณก็กัดฟันสู้อย่างสมศักดิ์ศรียกเจ็ดพยายามประคองตัวไปให้ได้ยกแปดยกเก้าหาทางเข้าเล่นวงในเปรียวก็ยืนซดหมัดด้วยเพราะรู้พลังหมัดเพื่อนแล้วว่าเบาเต็มทีไม่มีทางคว่ำเขาได้แน่ยกสิบยกสุดท้ายปักษิณฮึดสู้ยังไว้ลายรองแชมป์ภาคเข้าประชิดวงในตะบันเปรียวโอนเอ็นไปมาหลายครั้งเปรียวชักไม่แน่ใจว่าตัวเองจะชนะคะแนนขึ้นมาเหมือนกันจะเห็นแก่หน้าเพื่อนไม่ได้เสียแล้วพลาดท่าแพ้ขึ้นมาจะยุ่งเพราะสีมากระซิบบอกตอนให้น้ำว่าคะแนนคู่คี่กันอยู่ผู้การเขามีอิทธิพลอยู่มากอาจมีอะไรพลิกล็อกขึ้นมาก็ได้เพื่อนเอ๋ยขอต่อยฝากไปให้ไอเนที่ส่งคนไปฆ่าคำหยาดเถอะอย่าถือโทษโกรธกันเลยเสียงไอเนที่ทำหน้าที่พี่เลี้ยงปักษิณกับเสียงแม่นุชนาที่ตะโกนเชียร์คู่ต่อสู้แว่วเข้าหูเปลียวราวกับเสียงปืนที่กระทิงยิงคำหยาดทำให้เปลียวลืมตัวเขาเกรงกำปั้นซ้ายส่งขวายับเข้าไว้พอปักษิณถลันเข้ามาก็ตะบันอีซ้ายตูมออกไปสุดแรงที่เหลืออยู่เสียงดังเชาะหมัดสัมผัสปลายคางปักษิณได้ยินถนัดเปลียวยืนมองเพื่อนถลาล้มลงกับเวทีตาค้างกรรมการปลัดเข้านับเขาไม่สนใจเดินกลับเข้าซบหน้ากับเชือกที่มุมแดงด้วยความสะเทือนใจ